สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวอาหารเหนืออีกเหมือนเดิมนะคะ อันนั้นก็คือ น้ำพริกค่ะตำน้ำพริกตาแดงค่ะนะคะหรือว่าน้ำพริกแดงเนาะ นะคะ น้ำพริกแดงกับผักนึ่งค่ะนี่เราจะเอานึ่งนะคะ ก็มีฟักทอง แครอท กะหล่ำปลีถั่วฝักยาว คะน้าเม็กซิกันหรือ ผักผงชูรสนะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะเราจะเอานึ่งนะคะ น้ำพริกตาแดงของเราก็จะมีส่วนผสมนะคะที่เอาปรุงนะคะก็มี ถั่วเน่านะคะถั่วเน่าแผ่นนะคะอันนี้ย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กะปิ ปลาร้า แล้วก็ ผงนัว ผงปรุงรสนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะจะแบ่งกินนะคะเราจะ เอามะเขือเทศมาย่างไฟผสมกินค่ะแต่อันนี้เราจะตำ มันเยอะเราจะแบ่งไว้นะคะเราเรายังไม่ผสมนะคะถ้าเราจะกินเราก็จะผสมนะคะเดี๋ยวจะเอามะเขือเทศมา ย่างไฟอีกสักสองสามลูกนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะขอนึ่งนึ่งผักก่อนนะคะแล้วก็ ย่างพริกก่อนนะคะคั่วพริกคั่วหอมก่อนนะคะคือจะทำคลิปไม่ให้ยาวค่ะ เดี๋ยวดูต่อค่ะ มาค่ะมาตำน้ำพริกด้วยกันค่ะคั่วพริกเรียบร้อยนะคะหอมกระเทียมแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาร้าก็เอาไปเคี่ยวใหม่นะคะเคี่ยวเรียบร้อยแล้วกะปิก็เอาไปหมกไฟเรียบร้อย อันนี้ก็เอาไปเอาไปย่างใหม่นะคะ อ่าถั่วเน่าค่ะถั่วเน่าถั่วเน่าแผ่นนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศเราก็เอาหมกไฟแล้วค่ะย่างไฟแล้วค่ะนะคะมะเขือเทศนี่เราจะยังไม่เอาใส่หมดนะคะเราจะ เราจะกินเท่าไหร่เราก็แบ่งมาแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะเพราะว่าน้ำพริกนี่เราตำไว้เยอะหน่อยนะคะเราจะเอาใส่กระป๋องใส่ ทัพเปอร์แวร์อะไรไว้ในตู้เย็นนะคะเผื่อเราจะกินเราก็มาใส่นะคะมาปรุงค่ะนะคะ แต่อันนี้เราจะใส่ไปด้วยค่ะผงปรุงรสแล้วก็ผงนัวค่ะ อ่าผักชีต้นหอมนี่เราก็จะเอาใส่ตอนที่เรากินนะคะที่เรายังไม่กินเรายังยังไม่ทานไม่กินแล้วก็ใส่ตู้เย็นเราจะไม่ใส่ ผักชีต้นหอมนะคะ นะคะเดี๋ยวนี้มาตำกันเลยค่ะเตรียมครกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ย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  ถั่วเน่าค่ะใส่ถั่วเน่าค่ะ ใส่กะปิค่ะ จะตำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะใส่ปลาร้าค่ะ นะคะ ขอตำก่อนนะคะ ใส่ปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเราจะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เหนียวละเริ่มเหนียวละ ใส่ ผงปรุงรสกับผงนัวนะคะ ตอนนี้ตำได้ เหนียวมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำพริกตาแดงของเรานะคะน้ำพริกแดงนะคะคนเหนือเรียกน้ำพริกตาแดงนะคะ ผักนึ่งก็เรียบร้อยแล้วค่ะนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้ผักกาดผักกะหล่ำปีค่ะกะหล่ำปีดองส้มค่ะเรากินกับน้ำพริกตาแดงนี่อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ส่วนแบ่งค่ะที่คุณยายบอกว่าใส่มะเขือเทศที่เราเอา ย่างไฟนะคะอันนี้จะเอากินด่วนเลยค่ะ อันนี้เราจะเก็บใส่ในตู้เย็นนะคะเผื่อเราจะกินมาเราก็เอามา เอามาใส่ อ่ามะเขือเทศก็ได้หรือใส่มะกอกก็ได้ค่ะใส่มะกอกก็ยิ่งอร่อยค่ะนะคะ อันนี้คุณยายอยากจะจะกินใส่ไอ้มะเขือเทศนะคะ ถ้าเราจะกินเราก็เอามาใส่มะเขือเทศก็ได้นะคะมะเขือเทศเราย่างไฟก่อนนะคะถ้าไม่ใส่มะเขือเทศก็ใส่มะกอกค่ะบีบมะกอกก็ใส่นะคะคือน้ำพริกตาแดงคนเหนือจะต้องใส่มะกอกเนาะ แต่ว่าคุณยายจะจะกินมื้อนี้จะใส่ มะเขือเทศนะคะมื้อต่อไปก็จะใส่มะกอกค่ะมะกอกก็มีในช่องฟิตค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำพริกตาแดงผักนึ่งอาหารเหนือนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ข้อสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะไม่พลาดคลิปอาหารเหนือต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ